ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal M หรือ CabalMobile กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลงดันเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ Illusion Castle Underworld ก็จะแนะนำทั้งวิธีการลัดบอส แล้วก็วิธีการฟาร์มมอนในดันนี้ว่าเขาฟาร์มเลเวลกันยังไง ก็เห็นเพื่อนๆถามมานะครับ ในดันเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เราจะฟาร์มมอนยังไงล่ะ มันมีจุดไหนให้ฟาร์มบ้าง ซึ่งใน part ที่แล้วผมอธิบายในการเก็บเลเวลไม่เคลียร์นะครับผมบอกแค่ว่าเก็บเลเวลในดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าจุดไหนนี่แหละผมก็เลยจะมานะครับว่ามันมีจุดไหนบ้างที่เราจะสามารถฟาร์มมอนหรือตอบคำถามยังไง เพราะการตอบคำถามเนี่ยจะมีผลในการลงดันเนาะ แต่ต้องบอกนะว่าผมไม่ได้เก็บบอสทุกตัวนะครับ มันจะมีบอสประตูเขียวด้วยแต่อันนั้นผมไม่ไปนะ นั่นแหละก็เลยมาเป็นหัวข้อคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นในรอบแรกนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆไปลงเนี่ยจะเป็นวิธีการลงแบบเคลียร์บอสอย่างเดียว มอนเราไม่สน ส่วนถ้าใครอยากดูแค่วิธีการเรียกมอน ก็ให้เพื่อนๆ skip ไปได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่วงเวลาไว้ให้ หรือจะดูวิธีการลงดันเพื่อเพิ่มความเข้าใจก็ได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าดันกันเลยเนาะ ใบดันมันสามารถฟาร์มได้นะ แต่การฟาร์มเนี่ยมันตกโคตรยากเลย ถ้าเราจะรีเวลเราก็ไปซื้อที่ตลาดกลางเอามาฟาร์มเลเวลก่อนก็ได้นะครับ แต่เอาจริงเลเวลมันก็ไม่สำคัญนะ มันอยู่ที่การหาของทำของมากกว่า ก็อยู่ที่ดวงนั่นแหละ ก็ตามนั้นฮะ กดท้าทายไปก่อนนะครับ หลักๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากฮะ ให้เราเน้นสีเหลืองเป็นหลัก แต่มันจะมีบางช็อตบางช่วงเท่านั้นเองที่เราเนี่ยพยายามข้ามไปเลยนะครับ ตามทางเลยนะครับ ถ้าใครไม่รู้ทาง เมื่อถึงบอสนะฮะก็ฆ่าครับผม อันนี้เป็นบอสตัวแรกนะ ชิบชิบ เดี๋ยวเรียกหยวนออกมาช่วยต่อสู้เพื่อเพิ่มความไวในการจบดันแล้วกันนะครับ ชิบชิบ ตัวแรกจบไปเลยครับ ไปตัวต่อไป ได้ไปเลย ถ้าใครยังไม่รู้ทางนะฮะกดสีเหลือง ง่ายสุดแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราตีทางปิดกั้นนะ สีเขียวตรงนี้นะครับผม และมาถึงช่วง wave บอส wave ที่สองนะครับ ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปลึกหน่อย มันจะอยู่ช่วงประมาณเนี้ย ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพวกกากอยหรือว่าไอ้พวกควายนะครับ ก็ลากๆรวมกันแล้วตีน่าจะง่ายที่สุดนะครับ คือมันจะมีตัวเรียกบอสเมื่อตัวนั้นตายปุ๊บบอสก็จะเกิดทันที อ่ะ ตายแล้วนะครับ บอสเกิดแล้ว เราอย่าไปตีแถบๆหน้านะ ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเจอบอส เรียบร้อยนะครับ ไปต่อเลย เวฟที่สามนะครับ แล้วก็มาคุยกับแท่นบูชา เราต้องเลือกข้อแรกนะในการปราบบอสทันที แต่ถ้าเลือกข้อสองเนี่ยจะเป็นการฟาร์มมอน เดี๋ยวพูดถึงในการฟาร์มมอนนะครับ เรียบร้อยนะครับไปต่อเลยมันจะมีบอสอีกตัวหนึ่ง ก็เป็นตัวที่สี่เนาะ นี่เรียกว่าบอสเล็กได้ไหม ถึงจะเป็นบอสเล็กนะครับแต่เขาก็มีกล่องอยู่นะ ปึ๊บไปต่อนะครับ ถัดมาเราไม่ต้องสนใจมอนพวกนี้เลยนะ เมื่อเรามาถึงแท่นคิดตันตรงนี้เขาก็จะมีสามหัวข้อหัวข้อแรกเนี่ยเวลาเราตีบอสไปเดี๋ยวเขาก็จะส่งเรากลับมาจุดเดิมแต่เขาก็จะเรียกมอนออกมาด้วยนะครับเราต้องเดินกลับไปตีบอสใหม่หลังจากที่เราตีบอสไปนิดนึงเขาก็จะส่งเรากลับมาจุดเดิมมันจะเป็นการวน loop การเรียกมอนค่อนข้างหลาย wave อยู่นะอยู่ที่ว่าเราเลี้ยงเลือดบอสได้ดีขนาดไหนส่วนหัวข้อที่สองนะครับเลือดบอสเนี่ยสามารถรีได้แต่รีประมาณครึ่งหลอดก็ไม่เยอะเท่าไหร่เราก็พยายามตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยแค่บอสมันจะไม่โหดมากแลกมาด้วยความสามารถของเขาเลยก็คือรีเลือดนั่นเองก็ถ้าตัวละครของเรายังไม่ถึงมากเลือกข้อสองก็ได้ส่วนถ้าใครมี damage เยอะพลังป้องกันเยอะก็ให้เลือกในส่วนของหัวข้อที่สามเพราะว่าบอสหัวข้อที่สามเนี่ยจะค่อนข้างมี damage สูงแต่พลังป้องกันของเขาจะน้อยนะครับอ่าถ้าใครอยากจะไวต้องเลือกหัวข้อที่สามนะ มอนจะไม่เกิดแต่แค่ค่อนข้างโหดแค่นั้นเอง ก็ควรจะต้องเปิด Battle Mode เลย ไปครับผม ดูฮะโดนตีนี่แรงพอสมควรนะ ตีแป๊บเดียวก็จบแล้ว ปึ๊บไปต่อนะครับไปต่อนี้เราไม่ต้องสนใจตรงจุดนี้เลยนะ ข้ามอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราจะไปลุ้นของบอสสุดท้ายส่วนด้านขวาเนี่ยประตูเขียวที่พูดถึงนะครับก็มีบอสด้วยเมื่อเรามาถึงจุดนี้มันจะมีกล่องอยู่ให้เรากดตีแค่ครั้งเดียวก็พอ เพราะว่ายิ่งตีเยอะ มันออกแนวว่าประมาณ สมบัติคนโลภอุ๊ยยิ่งเราโลภมากเท่าไหร่ monster ก็จะยิ่งออกเยอะเท่านั้นฉะนั้นกดตีแค่หนึ่งครั้งก็พอและรอให้เส้นทางตรงนี้มันเปิดเองอัตโนมัตินะครับ อ่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวก็เปิด แต่ตะกี้ auto ลั่นไปทีนึงนะครับ มอนมันก็เลยจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิม อ่าแล้วเรามาคุยตรงนี้นะครับ บอสก็จะออกมาหนึ่งตัว ก็ตีไปได้เลยถ้าเราทำการกดตีแค่ครั้งเดียวมอนตรงนี้จะไม่มีเลยนะ ไปต่อนะครับขึ้นบน ยังอยู่ในโซนนกอยู่ ซึ่งโซนนกนี้ก็จะมีบอสด้วยนะ ให้เราเนี่ยเน้นตัวทางด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าเมื่อตัวนี้ตายบอสก็จะเกิดเลย ก็เหมือนเป็นตัวเรียกบอสเหมือนควายนะครับ <laughs> เรียกควายอีกแล้ว มันวัวชัดๆ เมื่อตายเขาก็จะเรียกบอสมาให้เราตีแค่นั้นเอง ตายเรียบร้อยนะครับ บอสเกิด ก็มาตีบอสตรงจุดนี้ต่อได้เลย ย้ายตำแหน่งเลยครับ ตีเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะมีบอส เราก็เคลียร์ครับผม เปิด Battle Mode เสร็จแล้วนะครับ ไปต่อ ไม่ต้องสนใจตัวอื่นนะครับ ลากมาก่อนก็ได้ ลากมารวมกัน อันนี้ก็เส้นทางจะเปิดเมื่อเราตีถูกตัว บางทีจะอยู่ซ้ายขวาสลับกัน อืม ก็เลือกตีเอาละกัน อ่า แล้วเราก็มาถึงบอสแล้ว โดดสับเข้าไป แล้วไปต่อนะครับ บอสตัวสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ข้างหลังเสานะ และก็เคลียร์เสร็จ อันนี้ก็คือกล่องสุดท้ายนะครับ โอ้โห ต้องนมต้องนานไม่ drop อาวุธตัวเอง ดูที่ออฟ ออฟอะไร ออฟอะไร กิเลส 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 <laughs> โคตรเกลือเลยฮะ และเป็นไอเทมที่ผูกมัดตัวละครด้วยนะ ก็เสร็จสิ้นดันแล้วนะ อันนี้ก็คือการลงดันแบบผ่านเลยนะครับ เราไม่เคลียร์มอนมาต่อรอบที่สองนะครับ ซึ่งรอบนี้เราจะฟาร์ม อี พี หลักๆเนี่ยเราเกือบตีมอนทุกตัว เราจะเน้นการตีมอนแบบเป็นกลุ่มเรียกมอนมา คือการลงดันแบบแรกเป็นอย่างไรนะครับ เราจะทำสวนทางกับแบบแรก แบบแรกห้ามอันไหน เราก็จะทำอันนั้น เพราะว่ามันจะได้มอนเยอะที่สุดนะฮะ เออ มอนมันจะมาเยอะมาก จริงๆตรงนี้มาถึงนะครับ เราสามารถเดินลากได้เลยนะ เพราะว่าในดันเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย การตีหนึ่งครั้งก็ได้ อี พี เยอะแล้ว ถ้าเราไม่กดคูณพันเนี่ยก็ได้ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น หรือบางทีก็อาจจะ หกหมื่น ถึงแสนหนึ่ง แต่ถ้าเรากดคูณพันนะครับ ก็จะเป็น สี่แสน หกแสน แปดแสน แล้วแต่ damage ของเรา ก็ลากมารวมกันนะฮะ ตีบอสเหมือนกัน ในช่วง wave แรกเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ เพราะมันไม่ต่างกันมาก เนี่ยจุดที่เริ่มต่างก็คือตรงนี้นะครับ เมื่อเราเจอแท่นหินปุ๊บ แล้วกดมาเอาชนะออกกันเถอะ อ่า กดไปเลย พยายามกดทุกอันนะ เราจะยังไม่เรียกบอสนะครับ มาเอาชนะกันเถอะ อ่า ก็จะเยอะขึ้น เดินไปต่อนะครับ การฟาร์มเพิ่งจะเริ่มต้น เลือกข้อสองนะฮะ ปึ๊บ มาจุดนี้นะครับ อ่า กดเข้าไปอีก อ่า กดคุยตรงนี้นะครับ เมื่อคุยเสร็จสิ้นเรียบร้อย อันนี้ก็คือออกกระจุกแรกที่เราจะตี ถ้าเป็นนักเวทนะก็จะสบายหน่อย แต่อาจจะต้องมีตัวแทงด้วยนะครับ เพราะว่า damage พวกนี้ก็ไม่ใช่เบาๆนะ ส่วนถ้าเราอยากฟาร์มได้นานกว่าเดิมนะครับ ให้กดเพิ่มระดับ dungeon เป็นระดับหนึ่งระดับสองก็ได้ แต่ผมว่าอาจจะตายก่อนนะ <laughs> มันโหดมากเลยนะ ถ้าเรากด อี พี คูณพันมันก็จะแป๊บเดียวนะครับ ดูดิมอนเยอะไหมเยอะมากนะครับ อ๋อได้อะไรมาด้วย มีลุ้น drop ของด้วยนะ ยิ่งถ้าเรามากันหลายคน ถ้าสัก สองสาม คนเนี่ยกำลังดี ถ้ามาเยอะกว่านั้นมันก็ อี พี มันจะหารนะครับ ถึงเราจะฆ่ามอนได้ไวก็ตามแต่ เมื่อเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ตีบอสตามปกติได้เลย จริงๆเราจะเรียกมอนมาพร้อมบอสก็ได้นะ อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะครับ คุยเรียกมอนเรียกมอนเรียกมอน จะได้ตีทีเดียวให้จบ จุดโซนนี้ข้ามนะครับ เพราะว่ามอนมันน้อยและมันห่างกัน แต่ก็ได้ อี พี เยอะอยู่นะ ออกพวกนี้ แล้วก็หลังจากที่เรามาถึงคิตตันแล้ว จากเดิมเนี่ยเราจะเลือกตอบข้อสอง ข้อสาม ใช่ไหมเพื่อความไวในการจบดัน แต่คราวนี้นะครับถ้าฟาร์ม อี พี เนี่ยเราต้องเลือกข้อหนึ่งเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าข้อหนึ่งเป็นยังไง เราก็จะมาตีบอสแบบปกติ แต่จะเพิ่มเติมเลยก็คือเราเนี่ยจะถูกส่งวาร์ปและเขาจะเลือกออกมา เนี่ยถูกส่งมาแล้วนะครับ เราก็เดินไปต่อไปหาบอส ในกรณีที่เราสองคนแล้วเรามี damage เยอะเกินไปเนี่ยก็ให้เพื่อนนะครับไปลากมา เออแล้วเราก็ค่อยมาตีตรงจุดนี้ เราจะตีแต่มอนก่อนนะครับ บอสจะได้ตายช้าๆ เลี้ยงเลือดบอสไปเรื่อยๆ เลี้ยงเลือดบอสไปเรื่อยๆ มันจะฟาร์มได้อยู่หลาย wave อยู่เหมือนกันนะ แล้วเราก็จะถูกวาร์ป หลังจากถูกวาร์ปนะครับ ก็เดินกลับไปใหม่ ทำแบบตะกี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการวน loop หลักๆจุดฟาร์มสำหรับดันเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะมีอยู่สามจุดด้วยกันมีจุดออกนะครับที่เราคุยกับแท่นแล้วก็จุดตรงบอสที่พาเรา warp นะบอสเจ้าตัวเนี้ย อ่าอันนี้จุดที่สอง ส่วนจุดที่สามนะฮะจะเป็นนกตรงกล่องสมบัติคนโลภก็เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้เสร็จนะฮะเดี๋ยวผมพาไปจุดที่สามต่อ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปจุดที่สามกันต่อ ไปเลย จากเดิมเนี่ยเราจะตีกล่องแค่หนึ่งครั้งถ้าเรารีบจบดัน คราวนี้นะครับเราตีกล่องไปเรื่อยๆนะครับ มีกี่ครั้งก็ตีไปยิ่งตีเยอะยิ่งมอนออกเยอะ โอเคตีหมดแล้วนะครับ ลองดูจากเดิมมอนไม่มีแค่ตรงนี้นะครับทางเข้าก็หลายตัวจะฟาร์มตรงจุดนี้ก่อนก็ได้นะค่อยๆตีไล่ไป แต่ถ้าจะมาฟาร์มข้างในเลยก็ได้นะครับเรียกพร้อมบอส โอ้ผมโดนยิงจะตาย แต่ข้อเสียแล้วก็คือมอนมันยิงไกลนะฮะ เนี่ยเหตุผลนะครับที่คนส่วนใหญ่เลเวลไวกันเขาทำวิธีนี้นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเคลียร์ด่านเคลียร์ด่านตามปกติได้เลยแค่มันจะเพิ่มเติมเข้ามาสามหัวข้อเท่านั้น และนี่แหละครับก็คือวิธีการลงดันเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแบบฟาร์ม อี พี และแบบไม่ฟาร์ม อี พี ซึ่งเพื่อนๆต้องเอาไปปรับใช้กันดูนะครับถ้าลงแบบฟาร์ม อี พี เนี่ยแนะนำให้เก็บมอนให้หมดทุกตัวเท่าที่จะเป็นไปได้ยังไงก็ขอให้เลเวล max กันทุกคนแล้วกันนะฮะถึงแม้เลเวล max แต่มันก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเพราะว่าเราต้องหาของทำของอีกเยอะแยะมากมายเลยแหละเอาละครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กันทุกคนเนาะถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม อ้าว ไปแล้วหนีเฉย ตบเด็ก